สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยังสู่รายการ Shining Channel ครับผมวันนี้ เรามารีวิวตัว Byd Sealion หก กันครับผมและที่ก่อนหน้านี้เราทำคลิปพรีวิวกันไปแล้วครับผมว่าลักษณะรถเป็นไงบ้าง วันนี้ก็จะมารีวิวตัวเต็มกันครับผมก็ ลักษณะของรถเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูพรีวิวก่อนได้เลยนะครับผม ส่วนของรีวิวก็จะเป็นการทดลองขับ ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็การใช้งานครับผม อันนี้เรามารีวิวตัวรถคร่าวๆกันก่อนครับผมก็พวกนี้ก็จะเป็นไฟนะครับผมนี่ไฟอยู่ตรงนี้ เส้นสายของตัวรถผมว่าสวยงามนะ นี่เลย อันนี้เป็นรถที่เป็นรถ test นะ ไม่เหมือนรอบนั้นที่เป็นรถตัวโชว์นะ นี่เขาก็จะมีกล้องตรงนี้เลย นี่ก็เป็นโลโก้ Byd สีเนี่ยผมแอบมองมองไปแล้วผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองเปล่าว่ามันเป็นคลื่นๆแปลกๆตรงเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าด้านบนเป็นหลังคาแบบ เป็นแบบหลังคาแบบนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมมันอาจจะดูทำให้หลอกตาว่าเป็นคลื่นเอง อันนี้ไม่แน่ใจนะโดยส่วนตัวแล้ว ทีนี้เราก็ไล่มาส่วนตรงฝั่งซ้ายมือก็ สวยงามนะผมว่ามีเซ็นเซอร์ตัวนั้นด้วย นี่เลย ถ้าคุณซื้อมาก็อาจจะได้ป้าย <laughs> คล้ายๆแบบนี้ของ Byd นะ ป้ายเป็นพลาสติกธรรมดาไม่ได้อะไรมากมายก็ ไม่รู้ทุกศูนย์จะเหมือนกันไหมนะ อันนี้พี่น่าเอา เราก็ไล่มาด้านข้างนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็เป็นล้อนะครับผมล้อก็เป็นน็อตนี่เลยห้ารู ยางก็เป็นยางกิติ ยางคุณกิตินะ <laughs> ยางคุณกิติใช้เกือบทุกรุ่นเลยนะที่เห็นในของ Byd เนี่ย ล้อจะเป็นไซส์ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะล้อขอบสิบเก้าเลยอันนี้ ผมว่าจัดเต็มนะ แล้วก็สังเกตดีๆนะอ่าเขามีถ่วงให้ด้วยเออทุกแบรนด์เขาต้องมีถ่วงให้เยอะแหละแล้วก็ล้อเป็นแบบใหญ่นะ นี่ ตัวปั๊มเบรกใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจานเบรกครับผมผมจับไม่ได้เพราะรถผมเพิ่งลองขับมา แล้วก็นี่ก็จะเป็น นี่เลยพวกจุกลมยางนะยางร้อนพอสมควรเลยอ่าเรากลับมาด้านข้างกันต่อดีกว่า ด้านข้างเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องแล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ครับผมสามารถเอาการ์ด เอ็น เอฟ ซี มาแตะแล้วเปิดรถได้เลย นี่อันนี้คือกล้องนะครับผม นี่อันนี้เขาเป็นสติ๊กเกอร์นะไม่ไม่เกี่ยวกันนะสติ๊กเกอร์ของศูนย์นะนี่ก็จะเป็นประตู มีที่เสียบกุญแจแบบนี้เลยตัวนี้ก็ไว้ปลดล็อกล็อกรถได้นะครับผม นี่เส้นสายตัวนี้ อันนี้ เป็นเส้นสายรถจริงๆนะ ไม่ใช่ของ สติกเกอร์นะครับผม ก็เห็นอันนี้ก็น่าจะรู้ว่าเป็น Byd ของศูนย์ไหนครับผมก็ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากมาลองก็ติดต่อตรงนี้ได้ครับผมของขอนแก่นนะ ของขอนแก่นนะอ่า ผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบสีที่มันดู มันดูต่างจากส่วนอื่นของรถอะเห็นไหม ผมรู้สึกว่าสีมันดูเป็นดำอ่อนไปนิดนึง ดูไม่เข้มอะ มันทำให้พลาสติกดูแบบ ก้องแก๊งแต่จริงๆไม่กองแก๊งนะ อันนี้พูดแบบ ตรงๆว่าพลาสติกเขาใช้ได้อยู่นะ ได้เป็นสีเงิน ซึ่งเฮ้ยมันเป็นแถบคนละชิ้นกันแฮะเนี่ย มันเหมือนกับสีเงินนี้จะแยกอีกชิ้นหนึ่ง ถ้าคุณเบิกน่าจะเป็นแบบสีดำชิ้นหนึ่งสีเงินชิ้นหนึ่งนะ อ่า ไล่มาเส้นสายด้านหลังปลดล็อกรถก็ด้านหลังไม่ได้ นี่แล้วนี่ก็จะเป็นคิ้วนะครับผมที่เชื่อมต่อกัน ทั้งตัวรถเลยนะ นี่เห็นไหม มันจะเป็นหนาเอาซะตรงนี้เป็นส่วนมาก แต่ว่าตัวนี้ก็คือแบบไม่หนามากกำลังดีนะ นี่เลยได้มาตรงนี้ ล้อหลังเนี่ยใช้แบบเดียวกันกับด้านหน้าอยู่แล้ว ปั๊มเบรกก็จะเล็กลงมาหน่อยนึง แต่ยังใหญ่อยู่นะ นี่เห็นไหม ผมว่ายังใหญ่อยู่ ตัวซี่ล้อเนี่ย ตัวนี้มันเป็นสีดำเงา มันทำให้ พวกปั๊มเบรกพวกอะไรเนี่ยเห็นไม่ชัด สายซิ่งน่าจะไม่ชอบ แต่เดิมๆผมว่ามันสวยนะ แต่แค่มันไม่ถูกใจสายซิ่งแค่นั้นเอง อ่า ด้านข้างฝั่งขวาเนี่ย เขาจะเป็นตัวชาร์จไฟนะ มี เอ ซี ดี ซี แล้วก็วัสดุตัวนี้เขาจะเป็นยาง เหมือนจะเป็นไฟส่องด้วยนะ ตัวนี้เออมองทำให้มองเห็นง่ายขึ้น นี่ตัวนี้เขาเป็นวัสดุยาง ห้อยไปเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าโดนตัวรถแล้วจะเป็นรอย มีโอกาสเป็นรอยแหละ แต่ว่าผมว่าเป็นยางแล้วมัน play safe กว่าเนาะ ใช่ไหม ผมรู้สึกแบบนั้นนะ นี่แล้วก็ไล่มาครับผม กลับไปดูที่ด้านบนก่อน เป็นพวก อันนี้เป็นแบบโครเมียมสีเงินเลยนะ ร้อนๆอยู่ แล้วก็ตัวนี้มีพร้อมใส่แหลกหลังคาเลยนะผมอันนี้จัดให้เต็มเลยนะสำหรับ Byd Sealion นะผมตัวนี้เป็นขี้นกนะครับผม <laughs> บอกทำไมอ่ะเออ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวเสาที่เป็นสีดำด้านนะ เอ้ยดำเงานะ เออดำเงา ไม่ใช่สี piano black หรืออะไรต่างๆนะ ก็สวยดีผมว่าใส่สีนี้แล้วสวยดี นี่ได้เส้นสายมาสวยงามนะเออ เส้นสาย Sealion เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างอ่ะด้านหลังก็จะมีโลโก้ Byd Sealion กันนะครับผม ไฟเนี่ยผมว่าออกแบบมาสวยงามนะเออ เริ่มต้น เก้าแสน เนี่ยได้ระบบที่ผมว่า perfect เลย ถือว่าดีเลยนะ ตัวนี้เป็นไฟด้วยนะเออ นี่ ไม่แน่ใจเป็นไฟอะไรนะ น่าจะเป็นไฟถอยหรือเปล่า แต่เขามีไฟด้านล่างไฟถอยไม่ใช่ด้านล่างหรอกผมว่าตัดหมอกไป เออ นี่เลยเขาจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือที่ปัดน้ำฝนนะ นี่ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้ เหมือนจะต้องเอาขึ้นด้วยระบบรถหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์แต่เนี่ยผมดันขึ้นปกติไม่ได้ นี่เขาก็จะมีที่ กดน้ำออกมาตรงนี้ แล้วก็มีเสา เป็นเสาอากาศที่อยู่บนนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไฟ เบรกนะครับผม ยาวเลยนะ อันนี้สวยงามเลย เขาจะมีนี่เลยเขียนว่า ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัวนี้จะเขียนว่า Sealion นะครับผม นี่เลย เราน่าจะเคยเห็นพวกไฟรถแล้วจากคลิปพรีวิวครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ตามไปดูตรงนั้นเพิ่มได้ครับผม ทำการกดออกมาครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือฝาถังน้ำมันนะ นี่ คุณก็หมุน หมุนไปทางไหนวะ <laughs> โอ้ นี่หมุนมาทางนี้ นะ ฝาถังน้ำมันเขาจะเป็นที่จิ้มแบบนี้ เกี่ยวลงแบบนี้ นี่ ได้ แต่ทำไมมันเด้งดึงๆ อ่ะ เดี๋ยวพยายามเกี่ยวก่อน อ่ะ เขาวางแบบนี้ได้นี่ อันนี้เป็นความล้ำของตัวฝาถังน้ำมันของ Sealion นะ ผมว่าดีนะ มันไม่ได้ล้ำหรอก <laughs> มันแค่แบบทำให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเฉยๆ นี่ก็ปิดเข้าไป นี่เป็นแบบนี้เลย เส้นสายก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Sealion หก นะ ผมยังชอบอยู่นะ Sealion หก เนี่ย เป็นดีไซน์รถที่สวยมากๆ แล้วก็หวังว่าจะขายดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างครับผม ทีนี้เรามาดูภายในกันครับผม อย่างแรกเลย ตัวนี้มีที่เปิด ตัวประตูหลังแล้วก็ลำโพงเป็นของ Infinity นะครับ อันนี้ก็คือที่ประตูครับผมกระจกเป็นออโต้สี่บานเลย แล้วก็มีตัว ควบคุมกระจกซ้ายกระจกขวาที่เป็นกระจกมองข้างนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นมือเปิดประตู บุนุ่มก็ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นลำโพงขึ้นตรงนี้ด้วย ตัวนี้เป็นสี ดำเงานะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นบุนุ่มนะ บุนุ่มก็อยู่ตรงนี้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นบุนุ่มเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่บุนุ่ม นี่ ตัวที่วางของเนี่ย พอวางแก้วน้ำเนี่ยเป็นนอนแบบนี้เลย ถ้าวางแก้วน้ำแบบยาวๆ มันจะบังที่เปิด ตัวประตูบานหลังนะ เออ นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนช่องอันเนี้ยยาวเลย เห็นไหม วางขวดน้ำเล็กเนี่ยวางได้ยาวๆเลย ดูดิ อันนี้สบายๆเลยนะ เส้นสายเขาก็จะเป็นสีส้มนะ เออ นี่สวยงามเลย ตัวตรงนี้มันจะมีเขียนว่า เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ ก็คือถ้าวางการ์ด เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ น่าจะสตาร์ทรถได้ คิดว่านะ อันนี้ผมไม่ได้แยกกุญแจกับการ์ด เอ็น เอฟ ซี ไง เป็นของ test drive เขาเรา ไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรเท่าไหร่อะเนาะ อ่า นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็เป็นตัวที่ปรับไฟนะครับผม ช่องนี้ไม่รู้เป็นช่องอะไรนะ อันนี้ใครรู้แจ้งผมด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เปิดนี่ ที่เก็บของเขากว้างนะ ดูสิ นี่กว้างเลย นี่ใส่ได้ทั้งมือเลยนะ เออ แฮะ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็นช่องแอร์นะ ช่องแอร์เป็นแบบนี้เลย ปรับด้วยมือ ตัวนี้เป็นช่องระบายอากาศแหละ คิดว่า แล้วก็บุนุ่ม ตัวนี้เป็นบุนุ่มนะ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้กว้างมาก ก็โอเคกำลังดี ทีนี้ก็เป็นในส่วนของก้าน นี่ก้านที่ปัดน้ำฝนในนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกก้านไฟเลี้ยวไฟอะไรนะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นฟังก์ชันแบบนี้เลย เป็นฟังก์ชันตามนี้หุ้มหนังมาให้ แล้วก็นี้จะเป็นแต่กับ แอร์แบ็ก นะครับผม สีก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่มีสี สีเงินที่เป็นสี สีด้าน แต่ว่าไล่เป็นสองระดับนะ เป็นแบบเข้มกับอ่อนมา เออ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบสีดำเงา ไม่ใช่เป็นบุนุ่มนะ ตรงนี้ไม่ใช่บุนุ่มแต่เป็นดำเงาแทน เออ นี่ เป็นประมาณนี้ ทีนี้ไล่มาที่จอ จอจะใหญ่มากๆ เราก็เคยรีวิวพวกฟังก์ชันจอไปแล้วนะ ตัวนี้กระจกเป็นแบบตัดแสงออโต้นะ อ่า แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่บังแดด ที่บังแดดเขาเนี่ย ผมว่าใหญ่พอสมควรเลย นี่ก็จะเป็นไฟนะ เวลาคุณเลื่อนปิดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วด้านบนก็ยังมีลำโพงตัวนี้ด้วย เหมือนจะเป็นลำโพงสื่อสารนะ เป็นไมค์มากกว่า นี่ แบบนี้ แล้วก็เก็บแบบนี้เลย นี่เลย แล้วก็มีตรงนี้เป็น แอร์ แอร์ เป็นแบบเดียวกันนะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็น wireless charge สองฝั่งเลย เกียร์จะเป็นเกียร์หัวเล็กๆแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นพวกปุ่ม อันนี้ไม่ใช่ทัชสกรีนนะ เป็นแบบกดแบบนี้เลย นี่ เป็นกดแบบหมดเลย คุณกดเลือกกดได้เลย คือมันเป็นชิ้นเดียวกันนะ แต่สามารถเลือกกด หนึ่ง สอง สาม ได้ อันนี้ก็จะเป็นปรับโหมดต่างๆ นี่ก็จะเป็น สตาร์ทรถ stop รถนะครับผม อันนี้ก็เลือกโหมดเป็น อี วี กับ เอช อี วี อันนี้ก็เป็นปรับหน้าจอต่างๆนะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ตัว เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ตัวกุญแจครับผม กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแท่งยาวๆหนึ่งแท่ง ผมไม่แน่ใจว่าตัวกุญแจเสียบอะเป็นแบบไหน แต่รีโมทเป็นแบบนี้นะ นี่ก็จะมีตัวล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผม ทีนี้สตาร์ทรถก็คุณก็แค่เหยียบเบรกแล้วกดตัวนี้ นี่ อันนี้ก็คือสตาร์ทแล้วนะ ดู นี่ ขออนุญาตนะครับ ต้อง ต้องปิด ต้องปิด เอส เอ็ม ก่อน <laughs> อันนี้เป็นแอร์นะ ตัวแอร์ทั้งหมดจะถูกฝังลงไปในจอนี้หมดเลย ตัวนี้ก็คือปิดจอไป ถ้าคุณเคาะก็จะเปิดจอขึ้นมา เคาะครั้งเดียวก็ติดละ อ๋อ นี่มันเอาอากาศข้างในข้างนอกมานี่นะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันร้อน นี่ปรับอุณหภูมิไว้ตรงนี้เลย แอร์ออโต้จะอยู่ตรงนี้นะ ไม่จำเป็นต้องไปปรับที่หน้าจอ แต่หน้าจอจะปรับพวกอุณหภูมิพวกอะไรมากกว่า ตัวนี้ แอร์ออโต้ แล้วก็เปิดตัวพัดลม แล้วก็ตัว auto brake hold ก็อยู่นี่ นี่ ผมไม่สามารถเปิดได้เพราะว่ายังไม่ได้คาดเข็มขัดนะ ก็กดไม่ได้ นี่ไฟฉุกเฉิน เวลากดก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้นมาเลย เห็นไหมผมกดด้านข้างนี้ไม่ได้นะ ไม่ติดต้องตรงๆกับมันเลย ลักษณะการกดแอบยากนิดนึง ไม่ค่อยดูสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวนี้บ้าง ผมลืมดูตัวนี้เลย เมื่อกี้ นี่ อันนี้เป็นแบบทัชสกรีนนะ นี่ ทัชสกรีนลงไปเลย คุณจะเปิดสองฝั่งก็ไม่มี ไม่มีเหรอ อ่ะ จริงๆไม่มีด้วย อันนี้แค่แบบเป็นพวกม่าน โอ้แต่ผมไม่รู้ว่ากดยังไงแฮะ นี่ อ๋อ เป็นทัชสกรีนเหมือนกัน อันนี้ก็คือเปิดไป นี่ โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ เห็นไหม มันเปิดไปทั้งม่าน อันนี้ก็คือกดปิด อ๋อ ถ้าคุณอยากจะเปิดแค่แสงก็ทัชสกรีนค้างแล้วก็เนี่ย มันก็จะลากไปเห็นไหม อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เออ นี่ ก็ลากกลับขึ้นมา นี่ แค่นี้ก็ลากปิดปุ๊บ โอเค อยากเปิดก็ต้องเปิดแบบทีละฝั่ง แต่เป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะ ในส่วนนี้เป็นทัชสกรีนหมดเลย อันนี้เป็นที่ใส่พวกแว่นตานะ เป็นมีบุตรงนี้ด้วย อ่ะ เป็นประมาณนี้เลย กลับมาดูช่องนี้กัน ช่องนี้เป็นแบบหน่วงพอสมควรเลย ทั้งขึ้นทั้งลงเลย ใช้แรงพอสมควร เป็นช่องเปล่าๆ มีที่ทุบกระจกออกด้วย อันนี้ถือว่าดีนะ ช่องใหญ่พอสมควร ไม่มีที่จุดบุหรี่นะ ตรงนี้ เออ ที่จุดบุหรี่เขาจะมาอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้แทน เห็นไหม นี่ เขาจะมีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ แล้วก็มีพวกพอร์ตเสียบที่อยู่ตรงนี้ทีนึง เออ มีไฟมีอะไรนะ เอาไว้วางของได้กว้างนะผมว่า เนี่ย ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่า แต่กว้างนะ เออ เป็นเล่นไปนะ Sealion เนี่ยผมว่าให้ออปชั่นให้อะไรมา จะเต็มอยู่นะ ไม่ได้ธรรมดานะ ไม่ได้ขี้ๆนะ เข็มขัดเนี่ยเป็นเข็มขัดแบบปรับระดับได้นะ แอร์แบ็กมีภาษาจีนด้วย <laughs> แล้วก็ด้านบนส่วนด้านบนทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำหมดเลย เขาไม่มีสีครีมสีอะไรทั้งนั้น จะมีแค่เบาะที่เป็นสีแบบน้ำตาลตัวนี้เห็นไหม นี่ เขาจะมีเบาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกัน จะไม่มีแบบพวกห้อยพวกอะไรนะ แล้วก็เป็นชิ้นหัวแยกแบบนี้ค่อนข้างนิ่มนะ นี่กดไปค่อนข้างนิ่มเลย นี่คือตอนทำการสตาร์ทรถนะครับผม ดูที่จอเลยนะ นี่เขาจะเป็นหยดน้ำแบบนี้ ขึ้นโลโก้ Byd มา นี่ standby เป็นแบบนี้เลย เวลาดับเครื่องปุ๊บ นี่ แล้วเขาจะขึ้นข้อมูลมาแบบนี้นะครับผม การเดินทางปัจจุบัน อะไรต่างๆ ก็จะบอกแบบนี้ครับผม เป็นข้อสรุปนะ ตัวนี้ให้มาถือว่าดีมากเลย ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะดับเนี่ย ดับเรียบร้อยแล้วครับผม เราเปิดประตูดูด้านข้างกันครับผม ด้านข้างเลยก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ชัดๆเลยช่องเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ตัดด้วยดำตรงนี้นะหุ้ยสวยงามนะเออ แต่ผมไม่ชอบตัวนี้เลย <laughs> มันมันน่าจะเป็นตะเข็บอะแต่เบาะนิ่มนะจับดูแล้วนิ่มนะเห็นไหมมันยุบลงไปเลย เบาะนิ่มๆฟองน้ำนิ่มๆเลยนะ นี่ อันนี้ฝั่งข้างคนขับนะแอร์ก็จะเหมือนกันเวลาก้าวขึ้นเนี่ย ก็สูงอยู่ <laughs> นี่ ที่วางขา ที่วางเท้าเนี่ย ค่อนข้างแบบกว้างอยู่พอสมควรนะ นี่ผลักมา ประตูใช้แรงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นประตูมันบอกว่ามันไม่ได้เบานะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยเป็นตุ่มอะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ นี่ก็จะเป็นที่บังแดดนะที่บังแดดมีเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยเป็นไฟเหมือนกันด้วย มือจับประตูฝั่งคนขับไม่มีแต่ฝั่งข้างคนขับมีนะครับ นี่ เห็นไหมฝั่งคนขับไม่มีนะ เขาไม่มีแม้กระทั่งว่า ไม่มีช่องให้อ่ะเห็นไหม เห็นไหมมันไม่มีแม้กระทั่งช่องให้เลยอ่ะคือเขาตั้งใจเลยว่าเขาจะไม่มีใส่ตรงนี้เลยนะเออ แต่ตรงนี้มี เส้นสายด้านข้างเขาเนี่ยเหมือนกับฝั่งคนขับไม่มีผิดเลยอ่ะผมขอเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นที่ใส่มือถือวางมือถือได้ด้านข้างแต่ว่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่มีเสี่ยงจะตกอยู่ วางเหรียญวางอะไรก็ลำบากนิดนึงนะ ช่องนี้ก็เหมือนกันเลยแล้วจะมีตัวกันกันเป็นรอยมี Byd ตรงนี้ด้วยตั้งแต่ข้างในรถเลย ประมาณนี้ลิ้นชักเปิดมามีไฟให้นะเออ ลึกด้วยอ่ะพูดกันตามตรงลึกด้วย นี่ ทีนี้ก็มาด้านหลังกันครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยเส้นสายเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ขึ้นมานั่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ นี่สบายนะเออนั่งสบายตัวนี้เป็นไฟ ไฟแบบทัชสกรีนแล้วก็มี ที่โหนเล่นแต่ก็จะมีตะขอห้อยของเพิ่ม นี่แบบนี้ดีแต่ว่ามั่นคงไหมเหรอผมว่าแข็งแรงอยู่นะเออแข็งแรงอยู่ส่วนตัวแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะเออเป็นที่เก็บของ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเบาะมันเอแบบแปลกๆไงไม่รู้แฮะมันดูแบบ ไม่รู้สิ โดยส่วนตัวพอนั่งหลังเห็นแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่จริตคนเราพูดอะไรตรงนี้มากไม่ได้แล้วแต่จริตคนด้วยแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นโครเมียมแบบ สีด้านนะแล้วก็เป็นโครเมียมเงาตรงนี้ เหมือนกันเลยเส้นสายเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแล้วตัวนี้ก็จะเป็นนี่ เอ้ยสีดำเงาโทษขอโทษครับผมสีดำเงาแล้วก็ตัวนี้เป็น แบบ นี่เลยเป็นโครเมียมด้านนะเออ ตัวรถเนี่ยพอเป็นสีดำแล้วผมรู้สึกว่ามันแอบแคบทั้งที่ตัวรถกว้างมากเลยนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่า Sealion กว้างกว้างแต่ว่าพอโทนสีดำเนี่ยมันทำให้รถดูแคบลง แต่โดยรวมๆแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันกว้างอยู่นะ ไม่ได้ถือว่าแคบเท่าไหร่ นี่คือช่องแอร์ครับผม ช่องแอร์เป็นแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลย ปรับ อันนี้ได้ ปรับว่าจะปิดหรือเปิดได้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็จะเป็นช่องนะครับผม ช่องใส่ ยู เอส บี แล้วก็วางมือถือด้วยนะ มี Type C ให้ด้วย แล้วก็มีไฟสว่างด้วย กลางคืนก็เห็นได้เลย ไม่ต้องไปเพ่งมองหรือเปิดแฟลชนะ สะดวกนะ รวมๆแล้วอ่ะ นี่ตัวเบาะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่เบาะสบายนะ เบาะนั่งสบายเลย ผมก็ไม่รู้ว่าตัวที่ผมกำลังนั่งอยู่ตรงเนี้ย เป็นตัวเดียวกับที่ถ่ายพรีวิวหรือเปล่า ก็ย้ำอีกครั้งนะผมว่าใครอยากดูละเอียดกว่านี้ให้ไปดูพรีวิวก่อนนะครับผม นี่เลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พรีวิวจะพรีวิวรถได้ละเอียดกว่านี้ อันนี้เป็นช่องที่วางของแต่ว่า วางมือแล้วแบบ ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ใส่ของเนี่ยพอเป็นตุ่มแบบนี้มันทำให้การวางแก้ววางอะไรมันมั่นคงด้วยนะ อันนี้ดีพอสมควรเลย อันนี้ก็จะมีตัวนี้มันน่าจะเป็นลำโพงมากกว่าไมค์ป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ใครรู้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าซันรูฟนะซันรูฟเขาจะเป็นด้านหน้าเปิดด้านหลังปิดนะ แต่ก็ยาวถึงด้านหลังแล้วมีผ้าบังด้วยผ้าบังเนี่ยไม่หนานะ แล้วบวกกับเป็นสีดำด้วยอมแดดแน่นอนครับ ร้อนผมจับแล้วผมรู้สึกเลยว่ามันร้อน เนี่ย เออเนาะ แอร์เนี่ยผมว่าเย็นนะ เย็นเย็นอยู่นะ แต่ถ้าไม่ใช่ออโต้อะต้องให้เวลามัน ถ้าออโต้มันเป่าลมแป๊บเดียวก็เย็นสบายละ นี่เลย ตัวเบาะก็จะเป็นประมาณนี้ผมในห้องโดยสาร อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายครับผมก็กดขึ้นเลย เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ นี่ มีล็อกในรถให้ด้วย เอออันนี้ดีฮะ แล้วก็ตัวจับเนี่ยมันจะมีตัวนี้ด้วยตัวติ่งทำให้มั่นคงขึ้นด้วย ตัวนี้ก็เป็นปิดฝาท้ายนะ ที่ด้านหลังแน่นอนว่ากว้างมากๆ จากที่เคยรีวิวมาแล้วกว้างพอสมควร แล้วก็มีตัวนี้เป็นไฟส่องด้านหลังที่เก็บของกว้างนะ แล้วก็สว่างด้วย แอล อี ดี เนี่ย โหกว้างพอสมควรเลย ก็ตามที่เราเคยเห็นอะมันกว้างอะแล้วตัวนี้ก็จะมีตัวที่เอาไว้เปิดจากด้านในด้วยนะ อันนี้ก็กดปิดเลย นี่ จากการได้ทดลองขับตัว Sealion มานะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เอาจุดที่ชื่นชอบก่อนนะ อย่างแรกคือช่วงล่างเลย ช่วงล่างเนี่ย เรียกว่าเป็นรถที่ผมคิดว่าช่วงล่างเนี่ย ไม่ได้มีความแข็งกระด้างจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนย้วยเกินไป การขับเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเจอลูกระนาดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยรู้สึกถึงแรงกระแทกเท่าไหร่ แต่กลับกันเวลาเข้าโค้งเนี่ย เวลาขับต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยโยนนะ ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้สปอร์ตซะทีเดียว มันไม่ได้เชิงแบบสปอร์ตจ๋าๆ แต่ว่าผมคิดว่าการเข้าโค้งการอะไรเนี่ย มันยังพอค่อนข้างโอเคนะสำหรับช่วงล่างเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงล่างที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับสายแบบสายแบบทั่วไปมากๆอ่ะ คือมันไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้ย้วยจนเกินไป มันทำให้การขับการอะไรต่างๆเนี่ยดูมั่นคง แล้วก็ดูไม่ตึงตังจนเกินไป อันนี้คือข้อดีที่ผมรู้สึกว่า Sealion เขาให้มาได้ดีพอสมควรเลยนะ นอกจากนี้ยังมีการเลือกโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด อี วี หรือโหมด พี เอช อี วี ที่เป็นระบบแบบไฮบริดก้ำกึ่งระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมัน แล้วก็ อี วี ที่เป็นไฟฟ้าล้วน ไฟฟ้าล้วนเนี่ยคุณใช้ขับในเมืองได้แบบสบายมากๆเลย อันนี้สะดวกมากๆ ผมว่าเขาให้แบตมาค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะขับในเมืองเนี่ย ผมว่าแค่ อี วี อย่างเดียวอ่ะ คือเหลือๆเลย ส่วนถ้าคุณจะเดินทางเงี้ย ค่อยใช้โหมด พี เอช อี วี ก็ได้ อันนี้เอาไว้เดินทางแบบใช้น้ำมันด้วย ใช้ไฟฟ้าเข้าช่วยด้วย จะทำให้อัตราเร่งมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นด้วยนะ อันนี้ผมว่ามันมีโหมดเยอะแล้วโอเคเลย ส่วนจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคสำหรับตัว Sealion เท่าไหร่ก็คือพวงมาลัยที่มันเบาแบบเบามากๆ ผมได้ลองปรับแบบพวงมาลัยที่เป็นโหมดที่หนักที่สุดของตัวรถที่ทำได้แบบสปอร์ตที่สุดอะผมยังรู้สึกว่าพวงมาลัยเบาไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อันนี้ผมว่าเป็นจุดเสียนะ คือมันเหมาะกับสายคนทั่วไปแน่ๆล่ะ แต่ว่าสายซิ่งสายสปอร์ตเนี่ยผมว่ามันดูแบบว่าไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่เอาตรงๆนะ ผมยังรู้สึกว่ามันยังขาดขาดเกินๆในตรงนี้อยู่ แต่ส่วนอื่นเนี่ยยอมรับว่ามันโอเคเลย ถ้าสำหรับสายสปอร์ต Sealion อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นสายทั่วไปเนี่ยผมว่า Sealion ดีเลย เพราะว่าการที่พวงมาลัยเบาเนี่ยมันทำให้คนขับรถที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาขับได้สะดวกขึ้นด้วย ส่วนตัวที่ผมลองขับเจ้า Atto สามมานะ ผมว่าพวงมาลัยมันเบากว่า Atto สามอีก แล้วได้ยินจากเซลล์เขาพูดมาว่าตัว Sealion เนี่ยพวงมาลัยน่าจะเบาสุดใน Byd แล้วอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าพวงมาลัยเบาจริงสำหรับท่านผู้หญิงที่อยากจะขับรถคันใหญ่ๆเนี่ยผมว่า Sealion เนี่ยตอบโจทย์มากๆ แต่การที่พวงมาลัยมันเบาแล้วมันไม่คมเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรตัดหน้าขึ้นมาเนี่ยการหักหลบอาจจะเป็นผลเสีย เพราะว่ามันหักแล้วมันไม่คมเท่า ก็จะเป็นจุดได้จุดเสียอย่างหนึ่งก็แนะนำว่า Sealion เนี่ยเอาเป็นสำหรับสายธรรมดาขับทั่วไปจะดีกว่าสายสปอร์ตสายสปอร์ตผมว่าดูรุ่นอื่นหรือว่ามองตัวอื่นไว้เป็นทางเลือกก็ก็ดี แต่ถ้าเพื่อครอบครัวเนี่ยโห Sealion ผมว่าอยู่ใน top top ต้นๆเลย ผมว่า Sealion โคตรดี อันนี้ก็จะเพิ่มข้อมูลให้คร่าวๆประมาณนี้ครับผมก็ ฟังสองคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ครับผม ผมอาจจะตกหล่นข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขออภัยมาณที่นี้นะครับผม ก็ ผมเองยอมรับว่า ผมอะดูรีวิวมานะ แต่พอมาลองรีวิวจริง บางทีมันจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะเนาะ ก็ยังไงก็ขออภัยกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยครับผม ก็ผิดถูกยังไงคอมเมนต์กันได้ครับผมก็แก้ข้อมูลไว้เพิ่มเติมอะไรผมจะปักหมุดให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม